สวัสดีนะครับ ผมสุนทรพรหมสว่างนะครับ มีอาชีพเป็นลูกจ้างนะครับ ในบริษัทเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับ มาสร้างบ้านที่อำเภอคงนะครับ จังหวัดนครราชสีมานะครับ เราเห็นในเฟซของเซียนบ้านเล็ก ก็ติดตามมาเป็นเวลา 2-3 ปีได้นะครับ ก่อนที่จะตัดสินใจที่จะให้เซียนบ้านเล็กเนี่ยมาสร้างบ้านให้นะครับ ทำไมต้องเลือกเซียนบ้านเล็ก เพราะว่า ช่างต่างๆที่เราเคยเห็นมาเนี่ยไม่ได้เป็นไปตามที่เราคาดหวังว่าจะได้ คือคุณแตงเนี่ยเราสัมผัสกับแกแล้วเนี่ยคือความซื่อสัตย์แกพูดคำไหนคำนั้นเนี่ยคือทำให้เราผู้จ้างเนี่ยมีความมั่นใจนะครับกับเซียนบ้านเล็กก็เลยตัดสินใจ เราเป็นคนทำงานในที่ทำงานไม่มีเวลาที่จะมาตรวจงานนะครับได้ทุกเวลานะครับงานที่เขาถ่ายทอดออกมาให้เราเนี่ยเขาจะส่งไลน์นะครับให้เราเห็นว่าผลงานมันเดินไปกี่เปอร์เซ็นต์พี่ต้องเช็คงานให้ดีก่อนนะก่อนที่จะจ่ายตังค์ผมคือไม่ต้องเดินทางมาบ่อยๆเพราะผมทำงานอยู่ต่างจังหวัดมันตรงต่อที่เราต้องการนะครับผมเชื่อว่าคำพูดเขาอะนะครับมันเป็นแรงบันดาลใจให้เชื่อมั่นกับหลายๆคนที่อยากจะสร้างบ้าน คำสัจจะของผู้รับจ้างสิ่งที่ลูกจ้างต้องการคือจัดสรรให้ตรงตามแบบไม่ว่าจะเป็นการต่อเติมหรือจะเป็นในแบบก็แล้วแต่ต้องการในรูปแบบไหนก็ได้ดังที่เราต้องการอันนี้คือความประทับใจของสำหรับเซียนบ้านเล็กนะครับสำหรับผมนะ โดยส่วนตัวผมชอบจุดนี้มากครับถ้าท่านไม่มั่นใจก็เข้าไปดูก่อน สำหรับเพจของเซียนบ้านเล็กนะครับสร้างบ้านกับเซียนบ้านเล็กถูกสวยดีครับผม